อีแม่ อีแม่
เออ
ว่าอยากกินทอดไข่
นอนไง อยากไปแล้วบาดนี้กินทอดไข่เลยพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้องมาตาเขาครัวพี่น้อง ลาบเทาเนี่ยเทาก็เป็นสีนี่แล้วขัว ขัวขัวบักเฮิงเลย
กินทอดไข่ ไปเชื่อหามันนี่ได้
ขัวให้สารมันนั่น
แม่แม่อยากกินทอดไข่ปั๊ม
หลุดเบิด
มือเปียกก็ปั๊มเลย
เขาขัวก็เบิดแบบนี้ โอ้ย แซ่บแซ่บพี่น้องขัวกันยังแซ่บ เอา เยอะ หาพี่น้องกันพี่น้อง ยื่นขึ้นหน่อยหน่อยถ่ายคลิป
ป้าก็สวยไหมท้องสวยบ่
อืม ต้องสวย
เสือมาห้อยก่อน
ไข่ ก่อนกิน มาแข่ง
ลูกมาบังห้อยแม่มามาแข้ง เนาะ แล้วก็ใส่เสื้อสีน้อย
ก็อะไรกินบ่เบิด
เอาละ
กินมาเบิด
อืมฮึ เป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง ลาบเทาลาบเทาอีกแล้วใส่หัวหอย กินเลยได้พี่น้องมาเดินนั่งลงลูก
คนเด้ คนขนา คนขนาย่นไปแม่งจี้จี โอ้ มันมันมันเขาข้อง เอ้า
มาเด้อมาเด้อกินข้าวแลงนำกันเด้อ
มัดไว้แน่นี่ก็โอ้ยเฮ้ยมัดไว้มัดไว้ สวัสดีพี่น้องอ่ะทุญาก่อนทุญาก่อนทุญาก่อน ทุญาไปลงก่อน
เอาไปลูก
ทุญาไปลงก่อนจะเกิดขึ้นทำนี่ไว้ไว้
บดีปลาลุงก่อนไผสิบ่บายดีปลาลุงเขาสั่นได้
ไว้ เออ ท่านท่านละมอนไว้
ปลาลุงบ่บ่แพงได้ปลาลุงบ่ผากเงินมาซื้อขนมให้กินได
มอนไว้ได้สั่น้
บดีปลาลุงงามๆกันลูก มาข้างนี่ นะป้าส่งก็โอ้ยส่งก็ย่างตายหมัดไว้นั่งลง นั่งเอาสิปอดสิกินทอด
เงินไปซื้อ
สวัสดี
ไข่ลูก
ขนมเบิด
สวัสดีนะไว้ไว้
บดีปลาลุงก่อนบดีปลาลุงงามๆก่อนลูกอะคนเก่ง อืม
เงินไปซื้อแต่ขนม
ใครทักมา
ลาบเท่าคือเมื่อกี้นังใช่หนังอ่อนผู้มั่ง
ยามันบ่มีเวลาที่
นี่ก่อนผู้ร่างแกล้งเขียเก๋อ
เท่ากับจีหนัง รับเท่ากับจีหนังใส่ บ่มีกบปนกัน
ผมเป็นคุณแม่นะ
ฟังเพลงยังจุ
นอดบาวเอฟซีเนี่ยบอก
ก็มันสีสีแบบนี้นะเท่าเนี่ยก็คิดว่า มันกลัวโคโต ชีมันเลยเป็นชุกบ่ เป็นเท่าชุกค่ะ เขาโนลาบแต่เราลวกเอาสีเขียว
กำลังมาเลย
ยานะ
เอาก็ได้ บ่เอาคน
ผู้บ่าวเนาะเพิ่นทักมากลัวเพิ่นมา
บ่บ่บ่ เบิ่งแม่เบิ่งเบิ่ง มันก็จะทำมาเป็นหนึ่งก่อน
ก็อย่าหัวสิหน่อย ผู้บ่าวเนาะเพิ่นทักมาสบายดีตอนเช้าตอนเย็น ตัวไปละ
อ้าวกูสิเกี่ยวหยัง มันแต่แม่มึงได้สไลด์มัน เว้าในอื่นก็บ่เว้าถามเว้าในอื่นก็บ่เว้าจังเทื่อ มันจะสบายดีตอนเช้าตอนเย็น
ไปเอาไหม
โทรมาบอก
ไปมาคอยเอาให้ไหม
หมอแสนมา
คอยจะอาบน้ำมาไปตุกหน่อยเด้อ ตุกหน่อยบ่เอาเอาเอาตุกหน่อยมันจะซื้อง่ายเอามาสองตุกไปเลย
อ้าว
เอามาสองตุกไปเลยปะ
แม่มึงก็เลยตัดให้แต่ต้นลม
จันละไพ่ลูกลาม
รำคาญ
อ๋อนะ นั่นแหละไพ่ใหม่แม่มึงเว้นกรรม
เนาะ
คนประเทศได้ก่อน
แล้วสละ เดอะนังนะเราจะไหนก่อน
แม่มึงไม่สิบอกประเทศใด
อ้าวบูจักเนาะ
ป้า
อืมเขาบอกเปิดนั่น
บอกว่ามันถูกว่า
นี่ครับ
แล้วหาว่าแต่น้ำเบาจอยผู้ว่าอย่างนี้มิดมือ
มาจ่อคนเลยจ้ะ
บ่าวน้อยบ้านนา
อืม
แล้วบ่จอย
อืมบ่จ่อยอีกแล้วบัด
เอาจ่อยบ่
มันบอกไปเลยๆกลัวมันจับผิดอีก ปานสิขายหน้ามาแล้วเปลี่ยนใจบ่ขาย
บ่จอยแค่มันจอยบ้านน้องแต้
อ่าเออมาจ่อยนะ มาจ่อย ต้องมันทางนั้นเห็น
เอาผู้ไปทางมา
บ่เขาก็
อ้ามือ
โอ้ยสิมีเวลาไป
ก็มือเต๋อสับ
อืม
สับ
เนี่ยเอาไป อืม
เขาก็เห็นเลย
ตรงนั้น
เขาก็เรื่องหนังกำหอกกำพลัง มันเป็นหมดหัวอยู่เหรอ
ตัวอย่างคือมือ
ไม่ได้เนี่ยเบิ่งคือมัว
อืม อืม เราเห็นแดงมันเต้นผักอะ
เบิ่งคือบ่เห็นหน้าคนคนนี้
ยูทูบ น้ำมันน้อยค่ะ
มันกินยังดิเขา
กลับมาเห็นแต่หนังเขาจะบอก
น่ะ
อืม
บ่ปีนั้นหอยบ่มีหอยบ่หลาย
หอยน่ะเดียว
ลงระเบิด แล้ว
เก็บอาหารไฟไปเลย
อืมก็จะไป
เหมือนไปมุม มันกิน
ข้างไม้หนึ่งเป็นนู่น
เอาคุดออกบ่
ลง
มึงก็ไปเอา
มาเอาไปนะ
ยิงกับต้องกิน
ลาเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าพี่น้องฝากเบิ่งฝากชมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องสบายดี
กินกินกระเป๋าเอง